มะละกอลูกหนึ่งโดนนกเจาะกินเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอีกลูกหนึ่งเป็นเชื้อรานะคะ น่าจะเกิดจากหอยทากขึ้นไปเลียนะ เดี๋ยวจิ๊ดก็จะเอาลูกที่เหมือนจะเน่านะคะ ก็จะเอาไปให้ปลานะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าปลาเนี่ยกินเกลี้ยงแค่ไหนไปค่ะ นี่นะคะ ลักษณะแบบนี้นะที่เขาเป็นเหมือนจะเน่าอันนี้เรากินไม่ได้นะคะ จิ๊ดก็จะเอามาให้ปลา บางครั้งก็เอาไปใส่ถังน้ำหมักเศษอาหารนะคะ อันนี้จะให้ดูหลักฐานนะคะ อันนี้คือลูกเก่าที่เพิ่งโยนให้ไปเมื่อวานนี้นะ คือมีเยอะค่ะมะละกอ นี่ดูเห็นไหม หลักฐานนะคะ เหลือแต่เปลือกนะคะ นี่ ตอนแรกเขาก็จะเป็นลูกแบบนี้แหละค่ะ นี่พอผ่านไปแล้วเขาก็ ตอดกินหมดเลยเห็นไหม แล้วปลาที่กินเนี่ยไม่ใช่แค่ปลากินพืชเท่านั้นนะทุกคน ปลากินเนื้อก็กินนะคะ ปลาหมอนะคะ เขาก็มาตอดตอดกินนะส่วนเปลือกมันน่ะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไว้ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นอาหารของหอยขมต่อไปค่ะ เพราะว่าในคลองนี้ก็จะมีหอยขมด้วยนะคะ แกะออกให้เขาแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมาตอดกินเอง แล้วก็ห่วงเม็ดนะคะ ไม่มีเม็ด <laughs> แล้วเจ๊ก็จะคว่ำลงแบบนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะมาตอดกินข้างล่างเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะได้เห็น ตอดดุบดับดุบดับแล้วนั่นลากไปละเห็นไหม เออลากไปละเออไม่เคยเอาหัวอาหารมาให้เลยนะทุกคนก็คือจะแบบให้แบบธรรมชาติแบบนี้เลย แล้วก็จะมีผักชายา แล้วก็เศษอาหารนะคะ เศษข้าวเศษขนมจีนเขากินได้หมดนะทุกคน เออเลี้ยงปลาคือเราไม่ได้เลี้ยงขายไง เราเลี้ยงแบบเออเอาไว้ปล่อยไว้ตามธรรมชาตินะก็มาเล่นกับเราดู โอเค ไปแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ